สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไพสานการเกษตรแบบพอเพียง มือนี้สิพามาเฮ็ดอันนี้ครับ นี่ครับหมักลิ้นไม้ ลิ้น เพกาครับ เพกา คนภาคอีสานเขาเนาะเอิ้นว่าหมากลิ้นไม้ครับ มาเฮ็ดจังได เฮ็ดจังไดสิอันนั้นขยายพันธุ์แบบว่าบ่ให้ บ่ให้กลายพันธุ์ให้เป็นลูกดกคือเก่าครับมาครับ นี่ครับ หนึ่งเลื่อยครับ เลื่อยกระตะปะ <laughs> เลื่อยเลื่อยฉลุบ่ โอ้ นะครับมาเลย นี่ครับ นี่ก็ที่เป็นก้านนะครับ การขยายพันธุ์ก็คือว่าเฮาเฮาเฮาสิบ่ใส่เมล็ดหรือใส่ในเฮาสิใส่ก้านครับ เพื่อการที่บ่อัน เขาเอิ้นว่าการที่บ่กลายพันธุ์ให้เป็นต้นเตี้ยแล้วก็เกิด เกิดหมากดกครับมาครับ เอาเลย มาเบิ่งใกล้ๆ นี่ครับ วิธีเลือก เห็นบ่ชัดบ่มาเบิ่งใกล้ๆวิธีเลือกก็คือเอาตาครับ นี่คือตา มาเอาไปสองตาเนาะ ไปครับเลยเลย มาครับเฮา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 สิบ่เอามาแก่จังซี่เด้ เนี่ย เพราะว่าการกลายพันธุ์มันสูงเฮาสิเอานี่ครับ ไปสองตาสองตาก็คือว่าได้สองต้นไปครับลุย อ่ะครับพอมาถึงตอนนี้เนาะ กะทีได้นี่มาแล้ว ครับเฮาก็เตรียมดินดำครับ เตรียมดินดำธรรมดาเฮานี่ละ บัดที่นี่ เอาตานี่เอาขึ้นขึ้นข้างบนนะครับ เพราะว่าจะมีตาอยู่ครับนี่ ชัดเจนเยอะบ่ นี่จะมีตาเอาเอาขึ้นข้างบนอันเป็นตุ้มนี่ครับ คือข้างบน ครับ ประมาณ ครับแล้วแต่ถนัดขั้นล่ำเง่าบัดนี้ เฮาตัดจังซี่ก็ได้ หรือตัดครึ่งก็ได้ครับผม เดี๋ยวนี้อันนี้มันยาวโพดสิได้ตัดออกอีกครับ อ่าครับ เหลือไปประมาณข้อมือถึงสองข้อมือเนาะ อันนี้นะ ประมาณ นี่แหละครับ ประมาณ สี่นิ้ว นี่ครับ ให้ได้ประมาณนี้ครับ เลื่อยออกครับ ถ้าข้างบนเง่าโพด นี่ครับ ประมาณนี้ถือว่า งามครับเอามาเบิ่งใกล้ๆครับบัดนี้ เอามาเบิ่งใกล้ๆคือว่า นี่ครับอีกสิ่งหนึ่งคือเคล็ดลับเลย ที่สามารถ ออกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับนี่ คันมีตัวนี้ เฮ็ดจังไดมาตามเบิ่งครับ งอกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง คือว่าก่อนเอาลง นี่คือเคล็ดลับครับ เคล็ดบ่ลับดอกเขาเฮ็ดกันหลายอยู่ <laughs> เฮ็ดกันหลายอยู่ครับ นี่ครับ กันอิหยังที่กันการคายน้ำ กันการคายน้ำของ กิ่งพันธุ์ทุกชนิดครับ ต้องเฮ็ดจังซี่ แล้วก็บ่ยากครับบัดที่นี่ กดลงเลย กดลงไป ประมาณนี้ กดลงไปประมาณ ขั้นสองนิ้วชี้เนาะประมาณนี้ก็กดลงไปประมาณนิ้วชี้หนึ่ง นี่ครับ ประมาณนี้ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าให้ตาเนี่ยครับ เป็นตุ่มตานี่ เป็นเทิงๆมันจะมีตุ่มตาอันอยู่ นี่เอาเดี๋ยว นี่ครับ สิ่งที่ควร ควรบ่ลืมเลยล่ะ บ่ควรลืมเลย ก็คือนี่ครับ นี่ ลดการคายน้ำอัตราการงอกนี่ เก้าสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ดันลงไปเลย ถุงอยากน้อยอยู่ อ่ะครับ แต่ว่าบ่เป็นหยังครับ ได้ ได้เหมือนเดิม เพราะว่าจังไดเฮากะถ้างอกเราก็สิเอาไปลงแปลง เอาครับไปนี่ครับ หลังจากที่เฮา รดน้ำแล้วเนาะเฮาก็มาเอาไว้แปลง น้ำมูนี่ครับจะเป็นสิบห้าวันที่แล้วครับอ่า ต้น ต้นที่เฮาเอามาชำไว้สิบห้ามือที่แล้วเริ่มงอกแล้วครับ เห็นบ่เดี๋ยวอยู่ข้างบน อันนี้ครับ ต้นนี้จะสามสิบวันที่แล้วครับ งอกครับ แต่นี่ครับมาดูนี่ สองเดือนที่แล้วครับเดี๋ยว โอ้หากบันยอดบักบะเริ่มเทิมเลยครับ พี่น้อง นี่ก็จะเป็นนั้น ผักกาดปูย่าครับคลิปก่อนๆนั่นก็กดย้อนไปชมได้ครับผม นี่ก็จะเป็น แค่แค่นาครับ แค่ทุ่งแค่นา กดย้อนไปชมได้ว่าผมเพาะพันธุ์จังใดทำจังใดมันค่อยเกิดค่อยงอกค่อยงามจังซี่ครับผมกาชมมาจนฮอด ตอนนี้เรากาขอ ทุกกำลังใจเด้อครับ เด้อกดไลค์กด แชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องไพศาลการเกษตรเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ ผมก็ขอกราบสวัสดีครับ